กล่าวถึงวิถีชีวิตของคนชนบท พอสิ้นฤดูการทำนา ก็ราวกับว่ายกภูเขาออกจากอกเลยทีเดียว เพราะถือได้ว่าอาชีพการทำไร่ทำนานั้น ชาวไร่ชาวนาต้องตรากตรำทำงานหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลเป็นอย่างมาก พอได้เก็บเกี่ยวข้าวไว้ในยุ้งฉาง ก็พลอยได้พักผ่อนหย่อนใจกันมากขึ้น งานรื่นเริงบันเทิงใจต่างๆก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ เพราะจะได้แต่งตัวหล่อๆสวยๆ ไปเที่ยวในงานกัน สถานที่จัดงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานฤดูหนาว หนังกลางแปลง หนังล้อมผ้า ก็มักจะนิยมจัดกันที่ในวัด หรือไม่ก็สนามโรงเรียนของหมู่บ้าน วัดจึงเป็นสถานที่ที่เด็กๆอย่างพวกเรานัดรวมตัวกันมาเล่นสนุกๆอยู่เสมอ ยิ่งช่วงไหนถ้าใกล้มีงาน ชาวบ้านก็จะนัดรวมตัวกันมาพัฒนาวัด ตัดหญ้า ทำความสะอาดวัด ทำเวทีรำวง เวทีมวย จัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะจัดงาน ก็ยิ่งทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับเด็กอย่างพวกเรา และนี่ก็เป็นเรื่องราวสนุกตื่นเต้น ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังครับซ่อนแอบวันนั้นเป็นวันหยุด เด็กๆอย่างพวกเราก็ไม่ต้องไปโรงเรียน แต่ก็ใช่ว่าหน้าที่ของเด็กอย่างพวกเรา โดยเฉพาะเด็กบ้านนอกนั้นจะไม่มี กลับมีมากกว่าตอนที่ไปโรงเรียนด้วยซ้ำไป เด็กผู้ชายนั้นโดยมากก็จะรับหน้าที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนา ส่วนเด็กผู้หญิงก็จะอยู่บ้าน คอยทำความสะอาดบ้าน หุงข้าวตักน้ำใส่หม้อ รอผู้ใหญ่กลับมาจากที่ทำงาน เย็นวันนั้นหลังจากที่ผมเอาควายเข้าคอกเป็นที่เรียบร้อย น้องของผมซึ่งเป็นผู้หญิง ก็ตักน้ำใส่หม้อใส่ตุ่มเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน ก็พอดีไอ้กบกับไอ้บุญ ก็มายืนรออยู่ที่หน้าบ้านพอดี แก๊งของพวกผมนั้นก็จะมีไอ้กบ ไอ้บุญ ไอ้เสา ไอ้แก้ว ไอ้นน ไอ้ตุ้ม อีเดือน ผม แล้วก็น้องผม ชื่อสอน วันนี้พวกเรามีนัดกันที่จะไปเล่นสนุกสนุกที่ลานวัด ซึ่งวัดนั้นก็ไม่ได้มีแต่พวกเรา แต่ก็จะมีเด็กจากกลุ่มอื่นไปรวมตัวเล่นที่นั่นเหมือนกัน เร็วๆหน่อยสิว่าไอ้เชียน ไอ้พวกนั้นมันไปรออยู่ที่วัดแล้ว เออเออเออ เดี๋ยวกูไป แป๊บเดียว เสร็จแล้ว ผมตะโกนตอบไอ้บุญมัน ระยะทางจากบ้านผมไปที่วัดนั้นก็ไม่ได้ไกลนักหรอก พวกเรามาถึงวัดก็ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ ก็เห็นเพื่อนๆยืนรออยู่ก่อนแล้ว การละเล่นของเด็กสมัยนั้น ก็จะเล่นกระโดดเชือก แต่นิยมใช้ยางยืดมากกว่า เล่นมอญซ่อนผ้า เล่นงูกินหาง กระโดดขาเดียว หรือเล่นไล่จับ แต่ที่ฮิตติดอันดับมากที่สุดก็คือเล่นซ่อนแอบ ส่วนเล่นขายของนั้นเราเล่นกันในวัดไม่ได้ เพราะหลวงลุงมักจะมาดุพวกเราว่าทำความสกปรกให้กับวัด พวกเราก็เล่นมันทุกอย่าง สุดท้ายก็มาลงเอยอยู่การเล่นซ่อนแอบ วัดบ้านผมนั้นมีเนื้อที่เกือบสิบไร่ ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่ที่กว้างขวางมากเลยทีเดียว มีกำแพงล้อมรอบเขตวัด นอกเหนือจากเขตกำแพงแล้วก็ยังเป็นสวนลำไยและสวนไม้สัก ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของวัดเช่นกัน ที่หลังกุฏิของหลวงลุงก็จะติดกับลำห้วย และติดกับถนนลูกรัง ซึ่งทอดยาวไปสู่สวนของชาวบ้าน ที่หลังกุฏิของหลวงลุงนั้น ก็จะเป็นดงต้นไทรใหญ่ รกครึ้มไปทั่ว แล้วก็จะมีโกศซึ่งบรรจุกระดูกของเจ้าอาวาสองค์ก่อนที่มรณภาพไปแล้ว ไปเก็บไว้ที่นั่น มีกำแพงขวางกั้นระหว่างเขตวัดและลำห้วย พวกเราสนุกอยู่กับการเล่นซ่อนแอบ ผลัดกันไปซ่อน ผลัดกันหาอยู่อย่างนั้น จนมาถึงคิวของไอ้บุญ ไอ้บุญเพื่อนของผมคนนี้ไม่ค่อยเต็มบาท จะต้องเป็นคนไปหา และพวกผมเป็นคนไปแอบซ่อน ไอ้บุญเริ่มนับหนึ่งถึงสิบ พวกเราก็กระจัดกระจายเพื่อไปหาที่หลบซ่อน คราวนี้ผมต้องหาที่ซ่อนอย่างมิดชิด เพราะไอ้บุญมันชอบแกล้งผม มันมักจะหาผมให้เจอก่อนคนอื่น เพื่อที่จะให้ผมไปเป็นคนหาต่อจากมัน ผมเหลียวซ้ายแลขวา มองไปที่ต้นไทรใหญ่ หลังกุฏิของหลวงลุง ผมข่มความกลัว วิ่งตรงไปที่ต้นไทรใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่เก็บกระดูกของเจ้าอาวาสองค์ก่อน เพราะคิดว่าไอ้บุญมันเป็นคนที่กลัวผี มันไม่กล้าตามมาที่นี่แน่ๆ บริเวณดงต้นไทรใหญ่นั้น ค่อนข้างเงียบเชียบ น่าวิเวกวังเวงใจยังไงก็ไม่รู้ เพราะปกติ ก็ไม่มีใครผ่านมาทางนี้อยู่แล้ว ผมได้ยินเสียงไอ้บุญอยู่ไกลๆ ขานชื่อเพื่อนทีละคนทีละคน แต่มันตามหาผมไม่เจอ ผมแอบกระยิมนั่งยิ้มอยู่ในใจ ที่ไอ้บุญมันหาผมไม่เจอ แต่ว่าผมคิดผิด ผมหลบซ่อนอยู่สักพัก ก็ได้ยินเสียงเดินสวบสาบเข้ามาใกล้บริเวณที่ผมซ่อนตัวอยู่ ผมเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อหาที่ซ่อนใหม่ ยังไงผมก็ไม่ยอมให้ไอ้บุญมันหาผมเจอเด็ดขาด ผมมองไปที่กำแพงที่ติดกับริมห้วย ผมก็เห็นช่องโหว่เล็กๆ พอที่ตัวผมจะลอดออกไปได้ ทะลุออกไปหลังกำแพง รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะตอนที่ผมเข้ามาตอนแรก ก็มองไม่เห็นไอ้ช่องโหว่อันนี้ ผมตัดสินใจมุดลอดออกจากช่องกำแพงนั้น ตั้งใจว่าจะไปหลบไอ้บุญอยู่หลังกำแพง พอออกมาได้ ผมรู้สึกแปลกๆ รู้สึกปวดหัวขึ้นมาจี๊ดๆ รู้สึกเหมือนว่าแผ่นดินไหวยวบยาบ รู้สึกเหมือนว่าผมตกลงมาจากที่สูง ลงมาสู่ที่ต่ำ แล้วสักพักความรู้สึกแปลกๆอันนั้นก็หายไป ทุกอย่างกลับมาสู่สภาพปกติ แต่ที่ไม่ปกตินั้น คือสถานที่ที่ผมยืนอยู่นั้น มันไม่เหมือนเดิม เพราะโดยปกติแล้วข้างหน้าของผมนั้นก็จะเป็นลำห้วย และมีสะพานไม้ไผ่เล็กๆทอดข้ามไปสู่ถนนลูกรังของชาวบ้าน แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ข้างหลัง ก็ยังคงเป็นกำแพงวัด แต่ข้างหน้านั้นลำห้วยได้หายไป เหลือแต่ถนนลูกรังสีขาว ทอดยาวตรงจากซ้ายไปขวาขนานกับกำแพงวัด เป็นเส้นตรง ผมหันหลังกลับไปมองช่องกำแพง ที่ผมเพิ่งลอดออกมา แต่บัดนี้มันได้หายไปแล้ว ผมเองก็รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมตัดสินใจก้าวเข้าไปสู่ถนนลูกรังเส้นนั้น ซึ่งมันทอดยาวจากขวาไปซ้าย เหมือนไม้บรรทัดเส้นตรง ทางขวามือก็จะเป็นทิศตะวันออก ทางซ้ายมือก็จะเป็นทิศตะวันตก เพียงแค่ผมเดินไปทางทิศตะวันตก ตามถนน พ้นเขตกำแพงวัด ผมก็จะเจอซอยเล็กๆ ตัดเข้าสู่บ้านผมอยู่ดี ผมตัดสินใจเดินไปที่คิด ส่วนไอ้พวกนั้นก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันหาผมไม่เจอ มันก็เลิกลากลับบ้านกันไปเอง เดินไปตามถนนลูกรังสักพัก สภาพพื้นที่โดยรอบมันก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ถนนลูกรังหลังวัดที่ผมคุ้นเคย กำแพงวัดได้หายไปแล้ว แล้วก็ไม่มีทางตัดเข้าสู่เขตบ้านผมด้วย สองข้างทางที่เคยเต็มไปด้วยป่าและสวนของชาวบ้าน บัดนี้มันเริ่มเปลี่ยนไป มันกลายเป็นบ้านเรือนของชาวบ้าน แต่ที่มันแปลกยิ่งกว่าก็คือ บ้านเรือนทุกหลังที่ผมเดินผ่าน มันหันหลังให้กับถนนทั้งสิ้น ไม่มีแม้แต่หลังเดียวที่จะหันหน้าบ้านเข้ามาสู่ถนนที่ผมเดินอยู่ ผมมองเห็นบ้านของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่ตายไปแล้ว และบ้านเรือนเหล่านั้นก็ถูกรื้อไปนานแล้ว ผมมองเห็นโรงเรียนร้าง ซึ่งผมเคยเรียนอยู่ชั้นอนุบาล แต่มันได้ถูกรื้อไปนานแล้ว มันมาโผล่อยู่ที่นี่ ทั้งบ้านและโรงเรียนหันหลังให้กับถนนทั้งสิ้น แล้วผมก็ได้ยินเสียงเดินสวบสาบมาจากด้านหลัง จึงรีบหันกลับไปมอง ก็เห็นผู้คนมากมาย เดินตรงมายังผม เดินไปในทิศทางเดียวกันที่ผมกำลังจะไป คนเหล่านั้นแต่งชุดสีดำ มีทั้งเด็ก ผู้หญิง และคนแก่ แต่ผมไม่รู้จักผู้คนเหล่านี้เลย พอเพ่งมองให้ดี เรือนร่างของคนเหล่านี้ดูว่ามันจะโปร่ง และเลือนลางยังไงชอบกล ผมตรงเข้าไปถามผู้คนเหล่านั้นว่าที่นี่มันที่ไหน แต่ก็ไม่มีใครตอบคำถามผม ทุกคนพากันเดินไปในทางทิศตะวันตก ตามที่ถนนมันทอดยาวอยู่ อย่างไม่มีใครสนใจใคร ผมหันกลับไปมองที่ข้างทาง ผมก็ได้พบกับบ้านของผม แต่เป็นบ้านหลังเก่าที่พ่อผมได้รื้อไปนานแล้ว ผมยืนมองดูบ้านของตนเอง จากหลังบ้าน ทะลุไปหน้าบ้าน ใช่ บ้านของผมที่ถูกรื้อไปนานแล้ว ก็ยังหันหลังให้กับถนนบ้านี่ ผมตัดสินใจกระโดดเข้าข้างทาง หวังที่จะกลับบ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเก่าก็ตาม แต่มันก็ยังดีกว่าอยู่บนถนนบ้าๆนี่ แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ผมมองไม่เห็นตัว ผลักให้ผมกระเด็นกลับมายังถนนเหมือนเดิม ผมพยายามอีกหลายครั้งที่จะกลับเข้าบ้านให้ได้ แต่มันก็ไม่สำเร็จ ในขณะเดียวกันผู้คนก็เริ่มคลาคร่ำเบียดเสียดยัดเยียดมากขึ้นทุกที จนมันดูเต็มท้องถนนไปหมด ผมรู้สึกอึดอัด จะหายใจไม่ออก จึงละความพยายามที่จะกลับเข้าบ้าน และต้องเดินตามคนกลุ่มนั้นไป จากถนนลูกรังเส้นเล็กๆ บัดนี้มันเริ่มขยายตัวกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นลานโล่งขนาดยักษ์ เลี้ยวมองรอบข้าง ดูไม่ออกเลยว่าทิศไหนเป็นทิศไหน ผู้คนเบียดเสียดยัดเยียด บ้างก็ผลักกันเดินตรงไปยังข้างหน้า ยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ผมมองดูผู้คนเหล่านั้น ซึ่งตอนนี้สภาพร่างกายของพวกมันได้เปลี่ยนไป บางคนผมเผ้าหลุดลุ่ย มองเห็นหนังหัวสีแดงเถือก บางคนหน้าตาซีดขาว รูปร่างผอม ราวกับหนังหุ้มกระดูก บางคนไม่มีลูกตา ปล่อยหัวห้อยรุ่งริ่ง เดินไปมาอยู่อย่างนั้น บางคนเดินโยกเยก เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่ว พวกมันบางคนหันมามองผม บางคนแสยะยิ้มให้ผม อ้าปากกว้างฉีกไปถึงรูหู บางคนลอกลิ้นปลิ้นตา ทำตาเหลือกถลนจ้องมองผม บางตัวทำท่าทางที่จะมาไขว่คว้าตัวผม บางตัวยืนร้องไห้ ผมมองเห็นเลือดไหลออกจากตาของพวกมัน ผมตกใจกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า อยากจะวิ่งย้อนกลับไปทางเดิม แต่ผมก็ทำไม่ได้ เพราะถนนเส้นนั้นมันได้หายไปแล้ว รอบตัวผมนั้นเป็นลานโล่งอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา แงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ขอบฟ้าด้านหนึ่ง ส่องแสงทอประกายเป็นสีเลือด สาดแสงส่องสว่างไปทั่วบริเวณ ซึ่งไม่อาจรู้ได้ว่าเป็นเวลากลางคืนหรือว่ากลางวัน ผมร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว จะหยุดยืนอยู่กับที่ก็ไม่ได้ เพราะอมนุษย์เหล่านั้น มันผลักมันดันให้ผมเดินไปข้างหน้า ข้างหน้าสุดขอบฟ้า ซึ่งมีแสงสว่างเป็นสีเลือด ลุกโชติช่วงอยู่ แล้วผมก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มันเป็นหน้าผาสูงชัน กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ผู้คนเหล่านั้นพากันปีนป่ายขึ้นไปสู่บนหน้าผา บางคนขึ้นไม่ได้ ก็ถูกฉุดกระชากให้ตกลงมา ถูกคนข้างหลังเหยียบจนเละ แต่พวกมันก็พยายามป่ายปีนขึ้นไปจนได้ คนแล้วคนเล่า ไม่รู้จักจบจักสิ้น ผมเองก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ ผมจำเป็นที่จะต้องป่ายปีนขึ้นไปสู่ยอดหน้าผาแห่งนั้น อย่างน้อยก็มีทางรอด ก็ยังดีกว่าอยู่ที่นี่ ซึ่งคราคร่ำเต็มไปด้วยอมนุษย์ทั้งนั้น ผมตัดสินใจไปปีนขึ้นไปบนหน้าผา ก้อนหินแต่ละก้อนที่ผมเกาะขึ้นไปนั้น มันให้รู้สึกเย็นยะเยือกราวกับก้อนน้ำแข็ง มันเหนื่อยและรู้สึกหนักอึ้งไปทั้งตัว ไม่เหมือนกับพวกอมนุษย์เหล่านั้น มันปีนขึ้นไปอย่างง่ายดาย บางตัวก็ราวกับว่ามันลอยขึ้นไป เกาะเกี่ยวเหนี่ยวก้อนหินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลมก็พัดแรง จนผมหูอื้อไปหมด ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกมาจากด้านหลัง นั่นเจ้าจะไปที่ใดเจ้าเด็กน้อย ลงมาเดี๋ยวนี้ นั่นไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะต้องไป ผมสะดุ้งสุดตัว หันกลับไปมอง ก็พบกับชายร่างใหญ่คนหนึ่ง ผู้ที่มีร่างกายสูงใหญ่ยิ่งกว่ามนุษย์ถึงสองสามเท่า ดวงตาสีแดงทอประกาย ราวกับมีพลังอำนาจบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ ที่หัวของชายคนนั้น มีเขายาวโค้งงอราวกับเขาควาย ลงมาเดี๋ยวนี้ เสียงอันทรงพลังนั้นทำให้ผมรู้สึกว่ามีพลังอำนาจอะไรบางอย่าง ฉุดกระชากให้ผมหลุดปลิวล่องลอยลงมาจากหน้าผาแห่งนั้น ผมพุ่งตรงไปเบื้องหน้าอย่างไร้ทิศทาง เสียงลมพัดอื้ออึงจนแสบแก้วหูไปหมด จนผมมาหยุดอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ผมลุกขึ้นยืน เหลียวมองรอบกาย ก็พบว่ามันเป็นถนนหลังวัดนั่นเอง รีบกลับเข้าไปที่ของเจ้าเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ประตูเชื่อมระหว่างโลกของเจ้ากับที่นี่จะถูกปิดลง และจะได้กลับมาที่นี่อีก ไม่เช่นนั้น เจ้าจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีก รีบไป ผมรีบมุดกลับไปที่ช่องกำแพงนั้นทันที พอผ่านเข้าไปได้ ผมก็รู้สึกปวดหัวจี๊ดๆ รู้สึกเหมือนว่าแผ่นดินไหวยวบยาบ เหมือนว่าร่างกายของผมนั้นพุ่งจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง แล้วจากนั้นผมก็หมดสติไป ผมมารู้สึกตัวอีกที เมื่อมีมือมือหนึ่งมาเขย่าตัวผม ผมลืมตาขึ้น เป็นพ่อของผมนั่นเอง เหลียวมองไปดูรอบข้าง ก็พบกับชาวบ้านหลายคน กำลังยืนห้อมล้อมผมอยู่ พวกเขาพาผมมาที่กุฏิของหลวงลุง หลวงลุงก็ซักผมเป็นการใหญ่ว่าผมหายตัวไปที่ไหน ทำไมผู้ใหญ่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ ผมจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้หลวงลุงและชาวบ้านฟัง หลังจากนั้น หลวงลุงก็เอาด้ายมามัดแขนผม และพรมน้ำมนต์ให้ผม และสั่งให้พ่อพาผมกลับบ้านทันที ผมมารู้ทีหลังจากเพื่อนๆว่า หลังจากที่พวกเขาหาผมไม่เจอ ก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน เพราะคิดว่าผมแอบหนีกลับบ้านไปแล้ว พอตกเย็นแม่ของผมก็ไปถามเพื่อนๆว่าผมยังไม่กลับบ้าน ผมหายไปไหน ทุกคนก็เลยตกใจ พอเรื่องไปถึงหูของผู้ใหญ่ พวกผู้ใหญ่ก็พากันเกณฑ์ชาวบ้าน ช่วยกันตามหาผมทั่วบริเวณวัด ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แม้แต่ต้นไทรที่ผมแอบซ่อนอยู่ พวกเขาก็วนมาหาตั้งหลายรอบ แต่ก็ไม่เจอผม จนกระทั่งหลวงลุงบอกให้พ่อผมเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปถวายให้กับเจ้าที่ พวกเขาจึงหาผมเจอที่ใต้ต้นไทรใหญ่นั่นเอง ส่วนเจ้าช่องกำแพงเล็กๆนั้นที่ผมมุดออกไป ความจริงมันเป็นช่องเล็กนิดเดียว เท่ากับลูกแมวลอดออกไปได้เท่านั้นเอง แต่ทำไมผมถึงมุดออกไปได้ อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ หลวงลุงจึงให้ชาวบ้านเอาปูนมาฉาบปิดเอาไว้เสีย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับคนอื่นอีก